อ๋อ
เดี๋ยว วันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลคูบางหลวงนะครับ ก็ทำหลุมเปียกกันนะครับ เวลาเรามีเศษอาหารเราก็ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาเนาะ พอหลุมเต็ม เราก็เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ
อ๋อ แล้วกว่าจะย่อยนี่ใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ครับผอครับ
ก็ประมาณถ้าเป็นเศษอาหารก็ประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ว่าถ้าใช้น้ำ EM ช่วย มันก็จะเร็วกว่านั้น นโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์
ต้องมีทุกบ้านหรือเปล่าผมเห็นในหนังสือ
เขาบังคับครับบังคับว่า
อ๋อต้องมีทุกบ้านเลยเหรอ
36 ล้านครัวเรือนเนี่ย
อ่ะฮะ
ควรจะต้องมี1ถังก็คือ36 ล้านใบ
เอาไว้สำหรับเศษอาหารในบ้านเนี่ยจะได้ไม่ต้องทิ้งลงถังขยะอีกต่อไปจะได้เอามาย่อยเป็นปุ๋ยในครัวเรือน
ใช่ใช่เพราะถ้าท่านทิ้งเศษขยะลงถังเนี่ยหนึ่งก็คือบูดเน่า มีกลิ่นแล้วก็มีแมลงวันเนาะ
อ๋อ นี่นะครับเราขุดหลุมก็ลึกพอประมาณแล้วก็ถังเจาะรูใส่
นะครับก็ฝากด้วยนะครับ
เข้าไป
ก็ด้วยท่านนายก เกิกพลบัวทองนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องในตำบลคูบางหลวงนะ ได้ทำหลุมเปียกนะครับ เพราะว่า เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยโลกนะ
อ๋อ
ทำให้ลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ลดเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา ไอ้นั่นเคลือบแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ว่า ขอความร่วมมือหน่อย